ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามเนาะห่างหายไปโดนวันนี้กลับมาพ้อกับ น้อง
แพรวา
แพรวานะครับเป็นคนที่ไหนครับ
คนจริงค่ะ
คนจริงๆ
ใช่
<laughs> เป็นคนจีนนะครับพี่น้องที่มาเรียนอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับต้องถามว่าบ้านจริงๆนี่คืออยู่ที่ไหนอยู่ที่
<laughs> กวางสี
กวางสีเลย
ใช่ค่ะ
ชาติพันธุ์เป็นคนจีนโดยกำเนิด ไม่ใช่ลูกครึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอืม
ครับผมแต่ว่าตอนนี้คือมาเรียน
อืมใช่มาเรียน
เอกอะไร
เอกหมอลำค่ะ
<laughs> พี่น้องคนจีนครับมาเรียนเอกหมอลำครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อืม อายุ22
22 ครับปีนี้ก็จะ23แล้วไหม
ใช่ค่ะ ไม่
ไม่
22
แพรวาเกิดพ.ศ.อะไร
เกิด
เกิด
เดือนที่แล้ว
เกิด
เดือนไหนเดือนที่แล้ววันที่21
เดือนที่แล้วมกรา
ใช่
วันที่24
21
ปีอะไร
สอง
2000
2001
2001อ๋อเป็นน้องผมอยู่นะครับผมเกิดปี2000
2000
<laughs> ใช่เราเกิดปี2000นะครับทำไมถึงมาเรียนเอกหมอลำ
อ๋อ เออ มี
อันนี้ก่อนถ้าทำไมถึงมาเรียนที่ไทยเอา
<laughs> ทำไมอยู่ไทยสนุกมาก
ทำไม
ก็ชอบมานี่
ชอบอะไรที่ไทย
<laughs> ชอบอะไรที่ไทย
เออ
อืมคนไทยก็ดีมากอาหารก็อร่อยแต่ว่าก็ชอบมาเที่ยว
เออทำไม
<laughs> เที่ยวที่เหนือ
ตอนแรกที่มาประเทศไทยนี่คือมาทำอะไร
อืม ครั้งแรกเหรอ
ใช่
มาเรียน
มาเรียนเลยใช่ไหม
ใช่มาเรียน
แล้วเราได้กลับบ้านสักทียังเนี่ย
ยังเลย
อ๋อ
อืม
ตอนปีไหนนะที่มาประเทศไทย
2019
2019
ใช่
ปี2019ครับพี่น้องเพิ่นมาประเทศไทย
ใช่
4 ปีเขาแล้วบ่ได้กลับบ้านเออ
ใช่4 ปีแล้วยังไม่เคยเลย
แล้วได้คุยกับพ่อกับแม่แถวบ้านไหมทางบ้าน
เออ เออโทรหาพ่อแม่เลยใช่
โทษ ครับ แล้วทำไมพูดไทยเก่งจัง
เออมาเรียนบ่อยเรียนบ่อยๆภาษาไทย
อ๋อเรียนบ่อยเรียนกับใครภาษาไทยนี่
อืมเออคน อาจารย์ค่ะใช่อาจารย์ภาษาไทยเขาสอนภาษาไทย
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ภาษาไทยอ๋อก็คือเรียนภาษาไทยแล้วก็ แล้วพูดภาษาอีสานได้ไหมเราเรียนเอกหมอลำนิดเดียว
อืมนิดเดียว <laughs> ใช่
เอายกตัวอย่างยกตัวอย่างจังน้อยบอกคำใดได้แน่
นิดเดียว <laughs> พูดยังไงอ่ะ
บอ
บอใช่บอ
เออ
เออได้ใจเข้ามาบอ
เออ
นะครับนิดเดียวนิดเดียวอีหลีโอ้ เอาอัดเทปอยู่ครับ
โอ้ได้แท้
อ๋อกำลังสัมภาษณ์คนจีนอยู่ว่าเพิ่นมาเรียนเพิ่น จังได๋มาเรียนเอกหมอลำแล้วเรียนเอกหมอลำนี่ยากไหม
ไม่ยากเลย
ไม่ยาก
ใช่
ทำไมเราถึงว่ามันไม่ยาก
เออ
ยังไง
อาจารย์สอนดีแต่ว่าก็ไม่ยากใช่
อาจารย์สอนดีอ๋ออาจารย์อะไรสอน
อาจารย์โบกับอาจารย์อาทิตย์
เอออาจารย์สอนดี <chuckles> นะครับอาจารย์ก็สอนดีนะครับพี่น้องแล้วเวลาเรียนนี่อาจารย์เขาสอนแบบไหนก็เอาตัวหนังสือภาษาไทยให้อ่านแบบนี้เลยใช่ไหมเราอ่านได้ไหมนี่แบบนี้ถ้าเกิดว่าตัวอันนี้เป็นกลอนลำภาษาไทยครับพี่น้อง
ใช่ อืม ใช่ นี่เหรอ
อ่าอันนี้อ่านได้ไหม
นี่เดียวนะเนี่ยโอลานอใช่ไหม
เออ อ่า
ปนได้ปนใช่ไหมนี่คือปน
เออ
ปนได้ปนนี่
เออ
<laughs>
อันนี้บัดที่นี่เพิ่นก็เลยมีวิธีการครับพี่น้องเพิ่นก็เลยเขียน
อะไรเนี่ย
<chuckles> เป็นภาษาบ้านเพิ่นเลยฮะนี่ อันนี้ก็คือเป็นคำอ่านเลยใช่ไหมหรือว่าเราอ่านยังไง
ใช่อ่านค่ะนี่ก็เสียง
อ่า
เสียงรับปนให้ปนปนหน่อยปนง่ายปนกายปนกลาง
เออ เป็นภาษาคาราเอะอะ <chuckles> เป็นภาษาคาราโอเกะครับพี่น้องเห็นบ่เป็นตัวหนังสือภาษาจีนเลยนะครับมันมีความหมายในภาษาจีนไหมนี่
ความหมายเหรอ
เออ
มีค่ะ
หมายถึงของภาษาจีน
นี่ก็เสียงแต่ว่าไม่คือความหมายความหมายมีอยู่ใน
อ๋อ
ไฟ
อ๋อก็คือมันเป็นตัวหนังสือที่ออกเสียงซื่อๆแต่ว่า มันบ่ได้มีความหมายในภาษาเพิ่นเนาะ
อืม
เอออย่างอันนี้ก็เขียนไป คล้ายๆกับเราเขียน Yes No OK นี่ล่ะเนาะเออนะครับ
อืม
อ้าว สมมุติว่าแล้วทีนี้การรำใส่แคนนี่มันยากไหม มีใส่แคนนี่มีแคนด้วยนี่
ใส่ เปล่าเหรอ
เออ
เออซ้อมบ่อยๆตอนนี้ก็ไม่ยากแล้วนะ
มันยากไหม ถ้าซ้อมบ่อยๆก็ไม่ยาก
ใช่
อืมทำไมถึงเลือกเอกหมอลำเอา
เออมีอาจารย์ของหนู
อา
เขามาเรียนปริญญาเอกเขาเรี
อืม
ยนก่อนเรียนจบแล้วเขากลับจีนแล้วเขาก็บอกอยู่ไทยมหาสารคามมาเรียนนี่ดีมาก
อืม
ให้หนูมาเรียนที่นี่
แล้วมาเรียนนี่เราใช้เงินของมหาลัยไหมหรือว่า
ไม่ค่ะ
เป็นเงินของ
เงินจริงค่ะแต่ว่าต้องเปลี่ยน
อ๋อไม่เป็นหมายถึงว่าเป็นเงินของพ่อของแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้รับทุนมาเรียนใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
บ่ได้มีทุนมาเรียนครับพี่น้องมาด้วยใจมาด้วยใจจริงๆแล้วทำไมเราไม่เรียนที่ประเทศจีน
ใช่ค่ะ บอกได้จริงเหรอ
อืม
ก็อยากเรียนที่ไทยแหละอยู่ไทยสนุก
อืม ใช่สนุกครับอยู่ที่จีนไม่สนุกเหรอ
ใช่ อืมก็สนุกแต่ว่าอยู่ไทยสนุกกว่า
สนุกกว่าอ้าวไม่คิดถึงบ้านเหรอ
ไม่ค่อยคิดถึง
อ้าวทำไม
อืมก็คิดถึงแล้วก็โทรหาพ่อแม่แหละ
อ๋อ
อยู่นี่สนุกมาก
เออก็คืออยู่ที่จีนไม่ได้ไปเล่นไปอะไรกับเพื่อนเหรอ
ใช่
เออคิดถึงเพื่อนที่ประเทศจีนไหม
<laughs> คิดถึงไม่บ่อย
ไม่บ่อย
<laughs> ใช่
อาจารย์ที่มาสอนนี่อาจารย์ที่กลับไปบอกนี่เขาสอนอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ที่วิไล
นี่อ๋อก็คือแพรวานี่ก็คือเรียนอยู่ที่จีนก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
เรียนมหาลัยที่จีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์ค่อยมาบอกให้มาเรียนที่นี่
ใช่
อ๋อเอ้าเขาเรียนมหาลัยตั้งแต่อายุกี่ปี
อยู่จริงเหรอเหมือนกัน4
ใช่
ปี
ไม่อายุเท่าไหร่เขาให้เรียน
อายุเหรอ 18
18ก็เรียนมหาลัยได้แล้ว
ใช่ ใช่
18 ปีเรียนมหาลัยได้แล้วครับพี่น้องครับ ถือว่า เร็วเร็วกว่าแถว เร็วกว่าที่ไทยนะที่ไทยก็ประมาณ19แต่ว่า
19เหรอ
บางคนก็18
อืม
บางคนก็อายุ18แต่ว่าหมายถึงว่าคนจีนเขาเรียนตอนอายุ18ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่โอ้สุดยอดเลยนะครับเออว่าจะถามอะไรอยู่เยอะแยะเลยมาอยู่ที่ไทยมีเพื่อนเยอะไหม
อืม เยอะมาก เยอะมาก
เพื่อนเพื่อนแบบไหนบ้างมีเพื่อนแบบไหนบ้าง
เพื่อนคนไทยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมพี่ที
หมายถึงว่าเพื่อนเพื่อนที่เรียนด้วยกันหรือว่าเป็นเพื่อนที่มาจากจีนด้วยกันหรืออะไรอะไรประมาณนี้
<laughs> โอ้ เรียนด้วยกัน
อ่า
คนไทยนะใช่ไหม
คนไทยเรียนด้วยกัน
ใช่
เยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่เยอะมาก
แล้วคนจีนล่ะ
คนจริงเหรอ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
เอาคน
ปีนี้ก็คือเพวาคนเดียวใช่ไหมอืม
เออใช่ใช่ใช่อ่าแล้วปีอื่นๆล่ะ
ปีอื่นๆอืมมีนะปริญญาเอกเยอะมาก
อ๋อ
ปริญญาดีไม่เยอะ
ก็คือมาอยู่ที่จีนมาอยู่ที่ไทยก็ไม่เหงา
ใช่
ก็มี
ไม่เหงาอืม
คนจีนอยู่ด้วย
อืมใช่
เราได้พูดภาษาจีนไหม
ภาษาจีนพูดค่ะ
เวลาอยู่ที่ไทยเนี่ย
อยู่ไทยพูดค่ะพูดกับคนจีนนะ
พูดกับอ๋อแล้วไปคุยกับคนไทยไหม
อืม อืมคนไทยเหรอ
เออเวลาคุยกับคนไทยเราพูดจีนใส่เขาไหม
เคยพูดนะแต่ว่าไม่บ่อย
เออ
เคยสอนคนไทย
อืม อ๋อสอนคนไทย
ใช่
สอนให้เขาพูดภาษาจีนแบบนี้บ่
ใช่
เออ ครับพี่น้องถือว่าเพิ่นมาเรียนเอกหมอลำเอาจะให้รำให้ฟังก่อนเกี้ยวอ่ะ
กนแก้วเหรอ
เออก่อนเกี้ยว คือผมเพิ่นมื้ออื่นเพิ่นสิสอบนะครับบัดทีนี้ผมก็เลยมีโอกาสได้มาเป่าแคนให้เพิ่น
อืม
เออมาเป่าแคนให้เพิ่นซ้อม
ใส่แค่ไหม
ใส่แคนเอาโชว์เดียวๆซะก่อน
นี่เหรอโอเค
โชว์เดียวๆซะก่อน
โอเค
ฟังเพิ่นสิรำสู่ฟังครับพี่น้อง
โอเคกนแก้วนะคะ
ครับ
อืม ฟังเด้อองค์ลงดีต่อการสัมมางานบุญหาให้ขอแก้วแนวจ๋าแล้วหินนา แล้วหินนาพ่อบานกาหินไข่สายพ่อบานว่าแก้วแววกาคามานีในโลกนี้ที่หนึ่งเมืองไทยในโลกนี้ที่หนึ่งเมืองไทยภายกับเมียงตามองสองตูน้ำกุนมางามคือแก้วแววตาสีสักงาม
โอเคเอาแค่นี้พอเป็นน้ำจิ้มครับพี่น้อง
โอเค
เว้าลาวก็ชัดเว้าไทยก็ชัด ต่อไปต้องฝึกพูดภาษาอีสานนะบัดทีนี้นะ เอ้าแล้ว
ภาษาอีสาน
หลังจากนี้เราจะกลับไหม
ปีนี้เหรอ
เออ
อยากกลับซัมเมอร์
กลับซัมเมอร์กลับไปทำอะไรเอา
ใช่ กลับ <laughs> ไปดูพ่อแม่
ไปดูพ่อแม่
<laughs> ใช่
เอาพ่อแม่อายุกี่ปีแล้ว
อายุ47ค่ะ
47
ใช่ค่ะ
ก็ยังบ่ทันเฒ่าปานใดครับพ่อแม่ทำอะไรที่บ้าน
พ่อแม่เหรอ
เออ
มี ทำที่บริษัทค่ะ
อ๋อทำงานบริษัทเป็นพนักงานออฟฟิศครับผมทั้งพ่อทั้งแม่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ อืม
แพรว่ามีพี่มีน้องไหม
มีค่ะมี มีน้อง <laughs> มี
อ๋อคือคิดยากจัง
พี่สาวใช่พี่สาว
เออมีพี่สาว
พี่สาวคนเดียว
เออพี่สาว
พี่ชายคนเดียวกับน้องชาย
ก็คือว่าง่าย ก็คือมีพี่น้องสี่คน
อืมใช่ค่ะ
มีพี่สาวหนึ่งคนพี่ชายหนึ่งคนแพรวาแล้วก็น้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือว่าครัวนี่มีลูกสี่คนครับพี่น้องครับน้องนี่เป็นน้องสาวหรือน้องชาย
อืม น้องชายค่ะ
น้องชายครับพี่น้องครับเอ้าเขาไม่แนะนำให้เขามาเรียนที่ไทยวะ
เขาตอนนี้เรียนม ห้า
มห้า
ใช่ม ห้า
อายุกี่ปีเรียนมห้า
อายุกี่ <laughs> ประมาณ15 ปี
15ปีเรียนมห้าครับ
อืม
แตกต่างเนาะ
อืม
นอกจากรำแล้วแพรวาทำอะไรได้อีก
ลำ
นอกจากรำเนี่ย
ลำ
นอกจากหมอลำเนี่ย
หมอลำเหรอ
แพรวายังทำอะไรได้อีกร้องเพลง
ร้องเพลงใช่
ร้องเพลงอะไร สากลเพลงจีนแบบนี้เหรอ
อืมใช่สากลเพลงจริงก็มีอืม
ก่อนที่จะมาเรียนหมอลำนี่แพรวาเคยก็คือร้องเพลงมาก่อน
ใช่อืมเรียนวอยเอกวอย
อ๋อเรียนเอกวอย
ใช่อืม
โชว์หน่อยไหมเอกวอย
<laughs>
แบบไหนเออ เอกวอยก็คือเป็นเอกขับร้องแบบสากล
อืม
เอกขับร้องสากลครับผมเอา
วอยเหรอ
เนี่ยใช่ใช่นิดนึงนิดนึงเอาเพลงจีนดีกว่า
นิดนึงเหรอ เพลงจริง
เออเออเออลองดูนิดนึง เออ
<laughs> กว่าจำไม่ได้
เอาไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะนิดนึง
อืมนิดนึง
อ่า
เออคิดก่อนนะ
เออ
<laughs> คิดก่อนก็กว่าจะเป็น
เราต้องเปิดโทรศัพท์ครับพี่น้องครับให้เพิ่นระหว่างที่เพิ่นเปิดโทรศัพท์
<laughs> ใช่
ก็ถือว่าเพิ่นเป็น
เออ
คนจีนที่มีจิตใจแบบ รักในศิลปวัฒนธรรมอีสานเพิ่นก็จั่งได้ข้ามน้ำข้ามประเทศมาเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเนาะจั่งได้มารู้จักกัน เอาความจริงก็คือเพิ่นกับผมนี่เรียนรุ่นเดียวกัน แต่ว่าเพิ่นสิเกิดรุ่นผมอยู่ปีหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้ก็อยู่ปีสี่แล้วเนาะปีสี่แล้วใช่ไหม
ใช่ปีที่สี่
ปีที่สี่แล้วใกล้ๆสิจบแล้วครับก็คือช่วงนี้สิสอบสโลเพิ่นก็สิสอบสโลคือกัน ผมบัดที่นี่ก็มีโอกาสมาเป่าแคนให้เพิ่นปกตินี่ใครเป่าแคนให้
ปกติเพื่อนคนไทย
เพื่อนคนไทย แต่ละรอบก็คือไม่ซ้ำกัน
ใช่ค่ะ
ก็คือเพิ่นสิใช้วิธีการเข้ามาฮอดห้องสอบแล้วเพิ่นจั่งสิมาหาเอาข้างหน้าก็คือมาถึงห้องสอบแล้วค่อยมาหาเพื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออปกติก็คือไม่มีใครมาซ้อมให้
ไม่มีเลยหาไม่เจอ <laughs> อืมใช่
เออ หาไม่เจอบ่รู้จักไผครับบ่รู้จักหมู่ก็คือ พอดีผมก็มีโอกาสได้มาเป่าแคนให้เพิ่นก็คือมาซ้อมให้เพิ่นแล้วก็มา train กลอนลำให้เพิ่นนำ มา train กลอนลำให้เพิ่นว่าจังหวะมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ ปกติเพิ่นบ่ได้ซ้อมปกติก็คือไม่ได้ซ้อมเลยใช่ไหมก็คือสอบเลย
ใช่ ใช่
ที่นี่ผมก็มาซ้อมให้เพิ่น ก็เลย ถือโอกาสสัมภาษณ์เพิ่นไปนำเนาะเอ้าเพลงจีน
เพลงจริง
อ้าวบ่ลืมได้ข่อยเอ้า นิดนึง
<laughs> นิดนึงใช่ไหม
ครับครับ
อืม
มันคือคิดยาก <laughs> อ้าว
โอเค
เพิ่นกำลังเปิดเนื้ออยู่ครับ
อืมเพลงจริงนะ
อา
โอเค一起长大的约定，那样清晰，大过够的我相信，说好要一起旅行，是你如今唯一坚持的任性。
อืมนี่ครับเพลงจีนครับ มันแปลว่า ผัดไก่ใส่ขิง <chuckles> น่าจะไม่ใช่
อืม
คืออะไรความหมายของเพลงใช่
ความหมายเหรอ
ถ้าแปลเป็นไทย ตาย
โอ้ยากมาก
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลกมากก็คือ โอ้ my god ยากมากนะ <laughs> กว่าเบไม่ถูก
เอออ๋อเหรอ ตีก็คือผัดไก่ใส่ขิงอ่ะแหละครับพี่น้องครับ <laughs> เออผัดไก่ใส่ขิงว่าซั่นว่าดีหลายดีหลายเออเอาคำถามสุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปครับผมแพรวามาอยู่ที่ ประเทศไทยก็นานแล้วเนาะเคยชอบบ่าวไทยไหม
ใช่ค่ะ
เคยชอบหนุ่มๆไทยไหม
คนไทยเหรออะไร
เออ แอบชอบหนุ่มไทยไหมมีไหม
แฟนเหรอหรืออะไรเหรอแฟนเหรอ
เออใช่ใช่แฟนเออ
<laughs> ไม่มีมา
ไม่ได้ชอบคนไทยเหรอ แต่ไม่
<laughs> ยังไม่มีแฟนยังไม่มีแฟน
เออคือตอนนี้ยังไม่มีแฟนแล้วคนไทยนี่คือชอบไหม
ใช่ใช่ ชอบค่ะชอบใช่ค่ะ
ชอบคนไทยทำไม ชอบคนไทย
คนไทยดีมาก
คนไทยดีมากหน้าตาเจ้าข่อยนี่พ่อใดบ่
ใช่
ฮะ
อะไร
เออแบบเรานี่โอเคไหม
<laughs> โอเคโอเค
<laughs> พี่น้องเอาไปเอามาหาเที่ยได้ไปเป็น ได้ลูกไผ่คนเก๊กเนาะเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง <laughs> แหม่คือเด้เนาะหาเที่ยได้ไปเป็นลูกเขยทางกวางสีเนาะ
อืมใช่ค่ะกวางสี
หมู่บ้านนี่ชื่อหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้าน
หมู่บ้านของแพรวามี
หมู่บ้าน กุ้ยกัง
นั่นแหละครับ
กุ้ยกัง
ครับผมก็คล้ายๆกันกับบ้านผมบ้านซื่อคือกันบ้านผมก็อยู่บ้านทิพย์โสตครับผม <chuckles> คือกันเอาโอเคขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับมาเดี๋ยวสิให้คลิปหน้าเดี๋ยวสิให้เพิ่นลำใส่แคนสู่ฟังเนาะโอเคไหม
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคเอาส่ำนี้ไว้ซะก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เออ